เล่านิสัยตงตงที่เจอกับตัว จบนะสาวคนในภาพเฉลยสถานะกับตงตงสรุปแล้วเป็นอะไรกัน ก่อนหน้านี้มีภาพของพระเอกหนุ่มตงตง เดอะสตาร์ สิบสอง และกับสาวสวยคนหนึ่งที่นั่งดินเนอร์และร่วมโต๊ะอาหารเดียวกัน แต่ภาพดังกล่าวก็ มีแบทชิดที่แบบสุดๆและทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่าเธอนั้นคือแฟนใหม่ของเธอหรือเปล่า หลังจากนั้นต่างก็มีชาวเน็ตหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ไม่ดีมากมาย ล่าสุดสาวคนในภาพนั้นก็ได้ออกมาชี้แจงว่าโอ๊ยโอ๊ยคิดกันไปใหญ่แล้วค่ะ คิดว่าอะไรอะไรไปขนาดนั้นพี่กับตงตงและก็เคยร่วมงานกันมาหลายรอบแล้ว แต่ก็นัดคุยงานกันหลายๆครั้งแล้วเราก็คือค่อนข้างสนิทกับน้องเขาน่ารัก พี่ไม่มองภาพส่วนและเพื่อนๆพี่น้องแค่เรื่องการทำงานของน้องเขามีความรับผิดชอบดีแล้วเต็มที่กับงานนั่นเอง เราก็จะกำลังคุยงานโปรเจกต์ถัดไปกับถัดไปกันอยู่แล้วที่เป็นประเด็นที่ถามภาพนี้ก็คือสามีพี่เองที่ก็ถ่ายเอ็นดูน้องคิดกันไปใหญ่แล้วนะคะ ไม่มีอะไรจริงๆเลย น้องเขากับพี่เป็นรุ่นเดียวกัน และพี่มีลูกสองแล้ว สามีก็หึงมากค่ะ